ก่อนพี่ต้องไปดูเครือข่ายพี่จะเป็นนายกแท็กซี่เนี่ยพี่จะออกมาพูดเปล่าๆว่าเฮ้ยจะต้องเห็นใจพี่นะฮะพี่อยู่ไม่ได้แล้วแท็กซี่อยู่ไม่ได้แล้วเพราะแกร็บแม่งมาทำให้แท็กซี่อยู่ไม่ได้แท็กซี่จะอยู่ไม่ได้ได้ยังไงถ้าแท็กซี่มีมารยาทและแท็กซี่ทำตัวดีใครก็อยากจะขึ้นรถดีๆขึ้นไปแม่งเหม็นชิบหายวายป่วงนะฮะแท็กซี่เหม็นมากเพราะอะไรบางทีก็ไม่ใช่รถตัวเองเป็นรถเช่านะฮะล้างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้กลิ่นบุหรี่นะฮะแม่งก็เหม็นชิบหายเวลาที่นะฮะไม่ได้รับผู้โดยสารแม่งก็สูบบุหรี่นะกลิ่นบุหรี่มันก็ตีเข้าเบาะตีเข้าเบาะขึ้นไปแม่งก็เหม็นบุหรี่ไอขอกแขกแขกขอกแขกแขกนะฮะแล้วบางทีพี่ก็แบบ น่ากลัวมากอ่ะคนขับบางคนก็แบบมึงโกนหนวดโกนเครามึงสะอาดสะอ้านนิดนึงก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามึงเป็นภาพลักษณ์ของการให้บริการทำไมแกร็บอ่ะเขาถึงให้บริการได้เพราะอะไรมันมีการประเมินมันมีแอปมันมีอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์มันสามารถเลือกได้นะฮะอยากได้รถประเภทไหนอะไรยังไงเลือกได้หมดเลยและคนขับแม่งก็คือคนที่สะอาดสะอ้านคนนึงอ่ะเพราะว่าเวลาที่แกร็บอ่ะเขาจะเลือกคนเข้ามานะฮะเป็นแกร็บเนี่ยแม่งเขามีบรรทัดฐานของเขาเขามีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงแต่พี่ๆแท็กซี่สิโดนด่าทั้งประเทศขนาดนี้ทำไมพี่ๆแท็กซี่ถึงยังไงฮะถึงไม่ปฏิบัติตัวถึงไม่พัฒนาตัวเองไม่ต้องมาทัวร์ลงกูเลยนะกูไม่ได้ด่าพี่ๆแท็กซี่นะฮะกูด่าแท็กซี่บางคนที่สันดานเลวสันดานไม่ดีนะฮะพี่ๆแท็กซี่ดีๆขอสาธุโนพันเตขอชื่นชมว่าพี่ดีมากมีแท็กซี่หลายคนดีพฤติกรรมดีเป็นแท็กซี่ที่ให้บริการด้วยจิตใจของการเป็นนักบริการแต่แท็กซี่บางคนแม่งก็คือเหมือนโจรปล้นผู้โดยสารน่ะเหมือนโจรปล้นผู้โดยสารบางคนหน้าตาน่ากลัวมาก มึงเหม็นมากชุดก็สกปรกมาก แล้วมึงคิดว่าเขาจะไม่ให้เขาด่าได้ยังไงเขาก็กลัวไม่อยากจะขึ้นดิพัฒนาก่อนไหมพี่พัฒนาวงการแท็กซี่พี่ก่อนไหมรวมตัวกันนะฮะสัมมนา แล้วก็แบบยกระดับตัวเองให้มันเท่ากับแกร็บทำไมจะทำเหมือนเขาไม่ได้เขาก็คนเหมือนกันมันก็คือมาตรฐานในการบริการคนที่จะเป็นคนตัดสินไม่ใช่พี่ไม่ใช่นายกวงการแท็กซี่ที่มาบอกว่าแกร็บแม่งแบบอยู่ต่างประเทศนายกขายชาติต้องมาเลือกแท็กซี่เท่านั้นไม่ให้มีแกร็บอยู่ที่สุวรรณภูมิและจะปิดสนามบินสุวรรณภูมินู่นนี่คือพี่ต้องรู้ตัวเองว่าประชาชนไม่เอาเพราะอะไร ประชาชนไม่เอาเพราะอะไรฮะ ขึ้นนั่งปุ๊บคนขับชวนด่าคนนู้นคนนี้อีกคนขับไม่ก็มีมารยาทในการพูดอีกในการพูดด้วยการติดตามแท็กซี่นะฮะบางคนใช่ไหมล่ะครับมันก็ติดตามยากอีกนะฮะอันดับแรกควรยกเลิกเรื่องเหมามันไม่มีอยู่แล้วเรื่องเหมาเนี่ยนะฮะคือแบบ มึงจะไปเหมาอะไรมึงมีมิเตอร์มึงมีมิเตอร์นะครับ ใช่ใช่พูดไม่ดีเป็นตาสั่งแท็กซี่ไทย ว่าว่าดีเป็นตาสั่งหลายแท็กซี่ไทยเขาด่าเจ้าละเด้พี่แท็กซี่ คนที่ดีคอยก็เว้าดีใส่เจ้าเด้อคนที่ดีคอยก็สรรเสริญเยินย่อคนบ่ดีคนสันดานบ่ดีนะครับปฏิเสธผู้โดยสารปิดประตูปึ้งใส่ผู้โดยสารเว้าบ่ดีนะครับแล้วก็ขูดรีดไถเป็นว่าโจรปล้นเงินของผู้โดยสารนะครับบางคนนะครับปล่อยข้างทางก็ยังมีไม่ถึงปลายทางปล่อยข้างทางก็ยังมีหลายคนนะฮะร้องเรียนมาที่กูเนี่ยเยอะมากว่าพี่แท็กซี่ปล่อยลงข้างทางมึงเคยเจอไหมแท็กซี่ปล่อยลงข้างทางเคยเจอแท็กซี่คอมฟอร์ต100ค่ะน่ากลัวมากนะฮะคือเยี่ยวกลางทางนะฮะผู้โดยสารก็อยู่ตรงนั้นด้วยมึงดูมาตรฐานสิเห็นไหมแต่ละคนคุณสองเขาจะบอกมาเลยแท็กซี่แม่งเยี่ยวต่อหน้ามึงแท็กซี่เยี่ยวต่อหน้าพูดถูกใจเป็นเรื่องที่บางคนนะฮะขับพูดไม่ค่อยดีแต่น้อยมากๆเรียกเราไม่จอด มันก็ไม่จอดการอ้างอะไรเติมแก๊สเติมเกิดอะไรเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเรียกยังไงก็ต้องจอดมึงจะมาวิ่งในบนถนนได้ยังไงแท็กซี่วิ่งบนท้องถนนต้องรับถ้าเกิดไม่รับมึงก็ปิดมิเตอร์ถ้าปิดมิเตอร์เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราไม่เรียกเพราะว่าเขาปิดมิเตอร์แต่นี่คือเปิดมิเตอร์แต่ไม่เอากูขึ้นรถเปิดมิเตอร์แต่ ปฏิเสธกูมันหมายความว่าอะไรประชาชนเขาผิดหวังตรงนี้ถ้าจะปิดก็ปิดมิเตอร์กันให้หมดปิดให้หมดไม่ต้องมารับบริการปิดให้มันหมดเลยพี่แท็กซี่ปิดให้มันหมดเลยรู้เลยว่ากูไม่รอกูไม่รับกูไม่จอดแต่นี่แม่งแบบ มาจอดอะจอดข้างทางอะแล้วก็จอดตรงป้ายรถเมล์อะนะฮะคนเยอะๆคนก็เปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกพี่ลาดพร้าวไปไหมไม่ไปอ่ะพี่ไปห้วยขวางไปไหมไม่ไปนะฮะพี่ไปพระรามเก้าไปไหมไม่ไปพี่ไปบางบัวทองไหมไม่ไปแล้วพี่จะไปตรงไหนพี่จะไปตรงไหนให้ถูกใจพี่ฮะ ผู้โดยสารเนี่ยจะต้องเอาใจพี่เหรอคือไปทางที่พี่จะกลับบ้านเหรอสมมุติว่าบ้านพี่อยู่บางบัวทองเงี้ยนะฮะพี่ก็มาขับรออยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ว่าใครจะเรียกไปบางบัวทองบ้างส่วนอีลาดพร้าวนะฮะอีพระรามเก้าเหี้ยหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโดนปฏิเสธหมดเพราะพี่รอบางบัวทองมันไม่ใช่มาตรฐานแท็กซี่นะพี่ไม่ใช่ว่าพี่แบบจะมารับคนแบบระหว่างทางที่กลับบ้านน่ะคือแบบมานั่งคำนวณว่าแบบถ้าเกิดว่าออกนอกเส้นทางเดี๋ยวกูต้องตีรถกลับบ้านแล้วเดี๋ยวค่าน้ำมันค่าแก๊สเพิ่มหรืออะไรต่างๆนานาพี่ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ พี่จะกลับบ้านพี่กลับไปเลยพี่ไม่ต้องมารอรับคนให้เขาเสียอารมณ์ความรู้สึก นะฮะจอดคาป้ายรถเมล์ต้องขึ้นเลนกลางและชอบใส่ใบเตยขึ้นแล้วจะอ้วกนะฮะเราไม่ขึ้นแล้วแท็กซี่เห็นไหมพี่เห็นไหมแก๊ปดีกว่าเยอะฮะเคยเจอเราบอกทางผิดหงุดหงิดเลือกแก๊ปไม่ต้องบอกทางใช่แก๊ปเขามีแบบแอปเอิบอะไรของเขาลูกสาวโดนปล่อยข้างทางมาแล้วไหมคุณเจี๊ยบบอกเห็นไหมฉันพูดอะไรทุกคนโดนหมดเลยน่าจะถ่ายรูปทะเบียนแล้วก็แบรนด์มันแล้วก็แบรนด์มันเลยนะคะ คือ วันนี้มีคนถ่ายอยู่หน้า บิ๊กซีตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมมันจะมีเลนของรถเมล์อ่ะมึงรู้ไหมแท็กซี่จอดเป็นตับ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 เลยอ่ะ แท็กซี่จอดแบบหน้าขายหน้ามากเลยอ่ะหนึ่งมันผิดกฎหมายสองมันเข้าเลนมันเป็นเลนรถเมล์รถเมล์แม่งก็ไปไม่ได้แท็กซี่แม่งก็จอดรอผู้โดยสารกูจะบ้าตายนะฮะไม่มีอะไรเลยที่มีมาตรฐานครับพี่แท็กซี่ที่ออกมาเรียกร้องพี่ออกมาผมเห็นว่าพี่โมโหมากก็แบบโอ๊ยแม่ฉันป่วยแม่ฉันป่วยฉันไม่มีรายได้รายได้ฉันหดเพราะว่าอะไรมันมีแก๊ปเข้ามาเนี่ยเห็นใจผมด้วยแม่ผมป่วยแม่ผมไม่สบายผมต้องเอาเงินไปให้แม่ผมเนี่ยเพราะไอ้แก๊ปนี่แหละมันมาเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยไม่มีรายได้ประชาชนไปเลือกแก๊ปหมดเลยเห็นใจผมเห็นใจผมพี่จะมาดราม่าอะไร พี่พัฒนาตัวเองก่อนไหมถ้าพี่ดีอ่ะคนมันก็เลือกคนมันไม่ใช่หมูไม่ใช่หมานะไม่ได้โง่เป็นควายถ้าเกิดว่าพี่บริการดีอ่ะมันก็เลือกพี่อยู่แล้วประชาชนน่ะทุกคนแข่งกันที่บริการนี่คืออาชีพบริการพี่ต้องบริการเขาให้ดีถ้าพี่บริการเขาไม่ดีเขาก็ไม่เลือกก็เท่านั้นใช่ค่ะพูดจริงเจอหมดเลยจอดรถข้างทางแล้วบอกว่าเหมาบ่อยมากเคยเรียกขึ้นนั่งแล้วโดนไล่ลงเอาเข้าไปนี่ก็เจอปล่อยข้างทางมาแล้วพีพีตอนอะไรเนี่ยแท็กซี่ดีๆพลอยเสียตอนนี้ที่บ้านนั่งแกร็บอย่างเดียวเลยคุณเจี๊ยบนะฮะ ใช่จ้ะถูกต้องมากๆเลยทุกคนครับ แท็กซี่จะมาเกลียดกูด่ากูไม่ได้นะ ผมพูดความจริงนะพี่แท็กซี่ที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยเป็นประธานชมรมแท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่กูก็เรียกไม่ถูกอ่ะแต่เขาเป็นผู้นำแท็กซี่อ่ะแล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ยแกร็บมันคือแบบการขายชาติคือถ้าประชาชนเลือกไม่ใช่ประชาชนท่านรัฐบาลนายกเลือกแกร็บคือนายกขายชาติ กูนี่ตกใจมากเลยว่าเฮีย ถ้าเราใช้แกร็บเนี่ย คือเราขายชาติเหรอแสดงว่ากูกินแมคโดนัลล์ หรือกูกินอะไรที่มันเป็นแบรนด์ต่างชาติ KFC กูกินสตาร์บัคอย่างนี้กูขายชาติเหรอ หรือยังไงฮะนี่กูตกใจมากเลยกูเป็นคนรักชาติบ้านเมืองมากนะแต่พี่เขาเนี่ยสั่นประสาทหูกูมากเลยวันนั้นที่บอกว่าเลือกแก๊ปคือการขายชาติไอ้เหี้ยกูหันมาแล้วกูแบบเฮ้ย กูขึ้นแก๊ปคือกูขายชาติเหรอ กูขึ้นแก๊ปกูขายชาติแล้วกูแดก แบบ อาหารแต่สมมติกูแดกสตาร์บัคอย่างเงี้ย นะฮะกูแดกสตาร์บัคคือกูขายชาติเหรอเพราะกูไม่ไปแดกแบบโอเลี้ยง อ่ะทำไมอ่ะก็กูอยากแดกสตาร์บัคอ่ะกูชอบ cold brew ทำไมกูแดกสตาร์บัคแล้วกูขายชาติเหรอหรือยังไง คือมัน logic อะไรอ่ะมันคือแนวความคิดอะไรที่ ถ้ารัฐบาล ไปเลือกแกร็บหรือประชาชนไปอะไรแกร็บมันคือการขายชาติเพราะมันไม่ใช่บริษัทคนไทยหรือใดๆก็แล้วแต่นี่ เห็นใจพี่นะเห็นใจ ความ ผิดเพี้ยนทางความคิดของพี่อ่ะ พี่ต้องปรับ mindset พี่เข้าใจ mindset ไหมปรับ mindset แล้วพี่จะได้ลูกค้าเมื่อก่อนเห็นใจแต่เจอกับตัวเองซ้ำๆหลายครั้งกูเลิกนั่งแท็กซี่เลยเห็นไหมคุณตาพี่ต้องมาดูโซเชียลพี่เล่นโซเชียลเป็นไหมพี่แท็กซี่ที่เป็นแบบระดับตัวท็อปหรือว่าเป็นหัวหน้าเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมเป็นประธานชมรมเป็นนายกสมาคมแท็กซี่ใดๆก็แล้วแต่พี่ต้องมาดูคอมเมนต์นะครับแต่ละสำนักข่าวเขาก็ทำโพลว่าเลือกแก๊ปหรือแท็กซี่แก๊ปชนะ 100% แท็กซี่คือศูนย์เลยมึงไม่ใช่แบบชนะแบบ90 ต่อ 10หรือว่า50 50 60 40นะ100 กับ 0กูดูทุกสำนักข่าวเลยพี่100 กับ 0ถ้าประชาชนเขารู้สึก เฮี้ยกับพี่มากๆเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวกับพี่มากๆเขาไม่โหวตพี่เลยเขาเกลียดพี่เขาไม่เอาพี่ สิ่งที่พี่ต้องทำคืออะไร ขอโทษและพัฒนาตัวเองไม่ใช่มาเป่าประกาศโวกเวกโวยวายแบบนี้ยิ่งโวยวายมากแค่ไหนประชาชนยิ่งไม่เอา แก๊ปชนะ 1000% แก๊ปจะเรียกไปไหนก็ไปได้หมดนะฮะแท็กซี่เรียก100 คันเนี่ย กูมีปัญหาคุณตานะฮะแก๊ปบริการมากสุขภาพนะฮะคุณหน่อยนะครับแกร็บค่ะคุณศิรภาใช่ไหมเคยเจอกับตัวแท็กซี่ไม่รับนะฮะคุณอ๊อฟป้อยเห็นไหมทุกคนโดนหมดเลยพี่แท็กซี่จ๋าเอาจริงจากคนนั่งแท็กซี่ประจำแต่ก่อนนะเจอมาเป็นสิบสิบรอบทุกวันนี้ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมคุณพีพีแท็กซี่พูดจาลวนลามด้วยบางทีนะฮะผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีใช่คุณตา พี่ครับพี่แท็กซี่ครับให้ไลฟ์นี้ไปถึงพี่นะตัดสิ่งที่เคนโดจะพูดเนี่ยพี่ประชาชนเขาไม่เอาพี่ไม่ใช่ว่ามีแก๊ปหรือไม่มีอะไรต่อให้ไม่มีแก๊ปเขาก็เดินพี่มันเป็นถึงขนาดนี้ เขาไม่เอาเขาไม่อยากขึ้นพี่เพราะบริการของพี่มันห่วยพี่เข้าใจไหมบริการพี่มันไม่ดี เขาก็เลยไม่อยากขึ้นพี่ไล่คนลงรถนะฮะพี่มีราคาเหมา พี่ไปแบบปล้นเขานะฮะก็คือแบบไม่ยอมกดอะนะฮะไปขึ้นราคาเขาบางทีแบบไปเพิ่มราคาระหว่างทางอีกรถติดแม่งแบบบางทีแบบมิเตอร์แม่งหมุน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 อีกนะฮะคือมันมีเหตุการณ์แบบนี้ที่ประชาชนเขารู้สึกว่าเขาไม่เอาแท็กซี่เขาไม่เอาด้วยความรู้สึกของเขาเองเขาไม่ได้เอาด้วยว่ามีแกร็บพี่ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนต่อให้ไม่มีแกร็บเขาก็เดิน พี่เข้าใจไหมต่อให้ไม่มีแกร็บเขาก็เดินกูเดินกลับบ้านดีกว่าที่กูจะขึ้นแท็กซี่ไม่เขาขึ้นรถเมล์ขึ้น วินมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดว่าไม่มีแกร็บเขาไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์พี่ก็ต้องไปมีเรื่องกับวินมอเตอร์ไซค์เหรอ ยอมใจ แพงกว่า น้ำท่วมคนเดินทางเท้าขับให้น้ำกระเซ็นนะฮะโกมิเตอร์เก่งด้วยคุณตูบอกนะครับนะฮะพาวนไปจนงงอีกวนแล้ววนอีกแต่แกร็บไม่มีวนไงพวกมึงแกร็บเขามี map เขามี map เข้าใจไหมแล้วมันก็เช็คได้ด้วยนะฮะมันเช็คได้เลยเขามี Google Map เขามี map อะไรผูกในแอปของเขาหมดเลยแล้วทำไมแท็กซี่ไม่ทำอ่ะแท็กซี่ยักคิ้วให้คนรอคิวขึ้นแท็กซี่หล่อตายเลย มึงหล่อตายเนี่ยฮะคุณศรีนภาเขาเจอไงฮะพี่จะทำยังไงอ่ะพี่ต้องปรับมารยาทป่ะ ขับช้าแอร์ก็ไม่เย็นอีกนั่งรถแท็กซี่แล้วพาอ้อมตลอดเลยค่ะราคาขึ้นมากๆใช่ใช่ค่ะถ้าต้องไปไหนจ้างรถข้างบ้านยังถูกก็เรียกแท็กซี่เลยค่ะพี่ครับไม่ได้เกี่ยวกับแกร็บแล้วนะฮะขับอ้อมโลกเพื่อให้มิเตอร์ขึ้นอีกคุณก๊อฟ พี่ครับพี่แท็กซี่ครับต่อให้ไม่มีแกร็บเขาก็ไม่เอาพี่ พี่เข้าใจไหมลักษณะง่ายๆเลยมีผู้หญิงคนนึงอ่ะแล้วก็ไปเจอผู้ชายเร็วๆคนนึงอ่ะกูไม่เอามึงอ่ะยังไงกูก็ไม่เอามึงและชาตินี้กูไม่มีผัวก็ได้คือความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเดียวกัน เป็นผู้ชายคนนึงที่แบบพยายามเนี่ยจะให้กูแบบโอ้โหชอบมึงเหลือเกินแต่ผู้หญิงก็คือกูไม่ชอบเพราะอะไรเพราะมึงนิสัยไม่ดีมึงพูดไม่ดีมึงไม่ดีกูก็ไม่เอามึงและชาตินี้กูไม่เอาผัวก็ได้มันเป็นแบบนั้นมึงรู้สึกแบบนั้นไหมแท็กซี่ดีๆออกมาบอกเขาไม่เดือดร้อนเพราะเขาก็ได้หมดใช่คุณเจี๊ยบแท็กซี่ดีๆเนี่ยวันนี้ผมฟังช่องวันบอกว่าแท็กซี่บอกว่าก็คือรับตามปกติถ้ารับตามปกติ เช่น Grab เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเขาก็ได้รายได้เหมือนกับ Grab เหมือนกันเพราะว่าเขาทำตัวเองเหมือน Grab ไงเขาทำตัวเองเหมือน Grab ไงนึกออกไหมมึงต้องพัฒนา บริการไม่ใช่มาเย้ยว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 ว่ากูเดือดร้อนกูเดือดร้อนกูเดือดร้อนแต่ไม่พัฒนาบริการตัวเองแล้วจะมาเรียกร้องอะไรคะจะมาเรียกร้องอะไรจ๊ะนะฮะ สุดยอดเป็นกำลังใจให้นะลูกเก่งมากๆคุณบุญธรรมขอบคุณนะฮะคุณบุญธรรมคือใครครับเรียกผมลูกนะครับช่วยกรุณาแสดงตัวด้วยขึ้นรถต้องไปนั่งฟังแท็กซี่บ่นรถติดนะฮะแล้วบางทีก็ปากเหม็นอีกนะพี่หลายคนบอกแม่งแบบปากเหม็นนะฮะแล้วก็แอร์แม่งถังเข้าหน้ากูเนี่ยแท็กซี่อยู่ข้างหน้าเปิดแอร์ถังก็มาแม่งปากเหม็นอีกแท็กซี่ต้องดูแลช่องปากด้วยนะฮะพี่ต้องดูแลช่องปากด้วยพี่ต้องดูแลความสะอาดของตัวเองด้วยเพราะแท็กซี่หลายคนความสะอาดไม่ได้เลยคุณภาพของแท็กซี่นะฮะสู้ Grab ไม่ได้หลายอย่างเรื่องความสะอาดเรื่องกลิ่นภายในรถใช่คุณตีนะฮะคุณปูทาทิพย์ก็เคยเจอใครเคยเจอแท็กซี่ปากเหม็นบ้างเจอแม่งแบบหลายคนน่ะกูเคยเจอนะฮะหลายคนก็เคยเจอแล้วมึงเคยเจอ Grab ปากเหม็นไหม กูถามมึงหน่อยอ่ะทั้งหมดเคยเจอ Grab ปากเหม็นไหม นะฮะตอนเลิกราชมังนะฮะที่พักห่างแค่5กิโลเรียก700ลูกศร เห็นไหมครับแต่ Grab เนี่ยมันเรียกตามระยะทางรถติดมันก็ ไม่มี ตัวเลขวิ่งให้เราแบบเฮ้ยเอ้ยรถติดแล้วกูดูมิเตอร์แม่งวิ่งเฮ้ยทำไมรถติดจังเลยวิ่งอ่ะวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งแล้วแม่งกูอยู่ที่เดิมวิ่ง10 บาท20 บาท30 บาทยังอยู่ที่เดิมแต่ Grab ราคาคือเท่าเดิม สูบบุหรี่เหม็นมากๆด้วยนะฮะ <laughs> คุณศักดิ์กุลการ เจอดูหนังแบบนั้นโอ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมพี่ทำแบบนี้พี่แท็กซี่ครับนี่คือมวลชนเขาบอกว่าพี่เป็นแบบนี้สิ่งที่พี่ควรจะแก้กับตัวเองไม่ใช่ออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวด่ารัฐบาลนะครับความที่กล้าความที่กลัวคนขับแท็กซี่บางทีก็ต้องแกล้งบอกว่าเป็นเมียตำรวจให้ไปส่งใกล้ๆโรงพักค่ะ กลัวขนาดนั้นต้องบอกตัวเองฉันคือคุณนายตำรวจจ้าให้ไปส่งข้างๆโรงพักแล้วก็เดินกลับบ้านอีเหี้ยกลัวแท็กซี่เว้ยแต่ไม่มี กูขำเลยแต่ไม่มีทางเลือกแต่ก็ต้องนั่งแล้วต้องบอกว่ากูคือเมียตำรวจฉันคือคุณนายตำรวจจ้ะเมียตำรวจจะไปส่งแถวโรงพักเพื่อกูจะได้ปลอดภัยแล้วก็เดินกลับบ้านแม่งชีวิตแบบมึงเลือกไม่ได้เลยเหรอนะฮะคนบายใจสวัสดีนะคุณอ้อมบอกว่าใช่ค่ะแท็กซี่บางคนนิสัยแย่มากนะฮะคุณตานั่งแกร็บรู้สึกว่าปลอดภัยกว่านั่งแท็กซี่นะฮะคุณเจนบอกว่าตอนท้องเราบอกไปทางนี้จะไปทางนั้นพอเราไม่ตามเขาไล่ลงรถไล่คนท้องลงรถอีกอีบ้าโอ้กูจะบ้าตายใจตุ้มๆต่อมๆนะฮะกลัวมิเตอร์วิ่งอีกนะครับเวลารถติดมิเตอร์แท็กซี่วิ่งเร็วกว่าแท็กซี่อีกครับคุณบานาน่าบอกวิ่งเข้าไปมิเตอร์เนี่ยสภาพของตัวรถแท็กซี่ก็แย่มากภายในแอร์ไม่ค่อยเย็นด้วยเจอบอกมีเมียอีกคนก็ได้นะ มีการแซวผู้โดยสารอีกจริงๆค่ะต้องทำหลายครั้งแล้วค่ะเห็นใจเพื่อนๆเลยค่ะแท็กซี่บางท่านพูดจาไม่สุภาพขับรถไม่สุภาพนะฮะคุณบิ๊กบิ๊กบอกพี่ครับยังไม่มีใครสรรเสริญเยินยอพี่แท็กซี่เลยนะครับพี่แท็กซี่ที่ดีฉันยกไว้สรรเสริญเยินยอแต่แท็กซี่ส่วนมากเป็นแบบนี้ครับพี่เป็นแบบนี้ครับพี่หนูเล็กก็บอกนะฮะอ้อมนะฮะคุณเพนพิชาก็บอกเคยเจอแบบขี้โม้มากมีเมียน้อยแทบทุกจังหวัด แถมไปด่ารถคันนั้นคันนี้น่ากลัวมาก แม่งปากแบบไม่มีหูรูดอีกแท็กซี่บางคนล่าสุดนั่งไปบวกไปไม่ไหวครับทะเลาะกันยันถึงที่เลยหมาป่าเดียวดายบอกปูตาทิพย์บอกว่าบางคนนะฮะจีบด้วยไปจีบผู้โดยสารอีกต่างหากเห็นไหมพี่ อยากให้วงการแท็กซี่พี่รอดอ่ะพี่ต้องพัฒนานะครับไม่ได้ออกมาโวกเวกโวยวายประท้วงแบบแต่ตัวเองอ่ะบริการยังเน่าเหม็นอยู่ตัวเองบริการยังไม่ดีอยู่ตัวเองยังมีความไม่ถูกใจประชาชนอยู่อีกหลายอย่างแล้วไม่พร้อมจะปฏิบัติไม่พร้อมจะปรับปรุงแต่มาเรียกร้องอยากได้นู่นอยากได้นี่จากรัฐบาลแต่คุณไม่ปฏิบัติอะไรเลยให้มันพัฒนาขึ้นมาในวงการแท็กซี่ให้มันเทียบเท่าแกร็บคุณยังอยู่กับที่แล้วก็ถอยหลังด้วยแต่วันนี้คุณยังมาเรียกร้องกับรัฐบาลนะจะปิดสนามบินจะนู่นนี่นั่นนู่นจะอะไรโวกเวกโวยวายขู่นั่นขู่นี่เต็มไปหมดแต่สุดท้ายคุณไม่พัฒนาอะไรเลยรัฐบาลเขาก็ไม่ให้อะไรคุณนะครับรัฐบาลเขาเหมือนครูใหญ่เขาเหมือนผอ.เขาดูนะฮะว่าอีเด็กคนนี้มันไม่พัฒนาตัวเองเลยนะฮะมันจะไปให้รางวัลหรือว่าจะไปให้การสนับสนุนได้ยังไงเพราะว่าเมื่อมันไม่พัฒนาอะไรเลยแต่ Grab เนี่ยแม่งพัฒนาทุกวันพัฒนาโอ้โหพัฒนาแบบพัฒนามากพัฒนาไม่เป็นหน้าเป็นตานะฮะ Grab Thailand เนี่ยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะ นักท่องเที่ยวเองก็ happy แต่นักท่องเที่ยวไปนั่งแท็กซี่ แล้วมึงเข้าใจไหมว่าขนาดมึงเป็นคนไทยมึงยังบ่นขนาดนี้แล้วถ้าเป็นคนต่างชาติแล้วเขานั่งแท็กซี่แล้วเขาเจอแบบเนี้ยแม่งเขาไปโพสต์แล้วเขาเอาไปด่ากับประเทศเขาว่าเนี่ย Thailand Taxi only taxi is bad นะฮะนู่นนี่นั่นโกงเขาหรืออันมันเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้วนะฮะที่นักท่องเที่ยวเจอแท็กซี่ทำอะไรเร็วๆกับนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นข่าวดังทั่วโลกเรื่องแบบนี้พี่ไม่พัฒนาแล้วพี่จะมาขออะไรฮะ พี่จะมาขออะไรครับอย่าเรียกว่าปฏิเสธผู้โดยสารเรียกว่า บริการต้นทุนดูไม่คุ้มทุนก็ไม่ไปคุณกมลใช่พูดใน PPTV ผมจำได้นะฮะกูจะบ้าตายพูดแทนใจขอบคุณมากเราเรียกแกร็บไม่เคยเจอคนไหนน่ากลัวเลยนะฮะขึ้นแท็กซี่100คันเจอแท็กซี่ดีไม่เกิน2คนไม่ปรับปรุงตัวเองแล้วจะมาเรียกร้องอะไรพี่ตู่บอกนะฮะ คุณทิพย์บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเรียกแกร็บเคยได้นั่งรถไฟฟ้า สะอาดคนขับสุภาพราคาหลักสิบนะฮะรถก็หรูด้วยได้นั่งรถไฟฟ้านะฮะโอ้ยสบายตูดสบายดากกันไปเลยทีเดียวสบายตูดสบายดากขอบคุณคุณกิโดที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับขอบคุณนะครับนะฮะป้าติดตามลูกมาตลอดป้าคนโคราชอายุ73ปีนะครับโอ้ยขอบคุณป้าบุญธรรมนะฮะป้าบุญธรรมน่ารักมากเลยคุณอนุสรณ์จริงครับนะฮะชอบออกนอกเส้นทางด้วยนะฮะนีนาบอกว่าแกร็บเลือกคนขับได้ด้วยว่าเป็นหญิงหรือชายใช่คือมันเลือกได้หมดไงนะฮะสมมุติว่าอีคนนั่งเนี่ยบางทีก็แสบนะพวกมึงอ่ะกูก็รู้อยู่เหมือนกันเพราะพวกมึงก็อยากได้ผัวเป็นแกร็บกูรู้อยู่เหมือนกันนะฮะแม่งกดเนี่ยไม่เคยเลือกผู้หญิงเลยมึงเป็นผู้หญิงมึงก็ควรเลือกผู้หญิงขับนะกูเห็นแต่ละคนนะเลือกผู้ชายเพราะอะไรมึงก็อยากจะจีบแกร็บเหมือนกันมึงไม่ต้องด่าเขาเลยมึงด่าแท็กซี่ต่างๆนานานะไอ้ชะนีพวกต่างๆที่ดูกูอยู่เนี่ยชะนีน้อยชะนีแก่นะชะนีน้อยหอยสังชะนีน้อยหอยกลมทั้งหลายเนี่ยแหมเรียกแกร็บนะมึงนะเรียกได้ด้วยจะเอาผู้ชายผู้หญิงนะมึงก็เรียกผู้ชายอย่างเดียวเลยนะฮะเจอหน้าตาดีหน่อยมึงก็เซาะเซาะแซะแซะเซาะเซาะแซะแซะเขาไม่ใช่แท็กซี่นะฮะมาจีบมึงอย่างเดียวมึงก็จีบแกร็บเหมือนกันนะครับอิชนีแก่ทั้งหลายกูรู้นะฮะแกร็บเจอแต่ดีๆสุภาพนะครับโอเคนะฮะไม่ต้องมาหัวเราะเลยหนูเล็กมึงไม่ต้องมาหัวเราะเลยแวนด้าไม่ต้องมาหัวเราะเลยกูรู้นะฮะคารอนสวัสดีค่ะครูคุณกมลเป็นกำลังใจพี่เคนโดนะฮะขอบคุณมากๆคุณปอนะฮะถูกต้องครับอีก10นาทีกูลงแล้วนะอีก10นาทีกูลงแล้วนะกูต้องไปคุมไลฟ์อาจารย์สมปองนะฮะเดี๋ยวกูต้องเข้าออฟฟิศไปคุมไลฟ์อาจารย์สมปองนะฮะตอน3 ทุ่มช่องสมปองนครไทยสงฆ์นะฮะไป search ดูได้เลยทุกแพลตฟอร์ม แท็กซี่คือภัยความมั่นคงอย่างหนึ่งโอ้โหแท็กซี่เห็นไหมเขาเห็นว่าคุณเป็นภัยความมั่นคงแหนมได้แล้วแวนด้าแซ่บมากเคยเจอแท็กซี่เรียกราคาแพงเกินชาวต่างชาติไม่ขึ้นก็ด่าเขาหยาบคายมากชาวต่างชาติเขาถึงด่าประเทศไทยไงนะฮะว่าบริการแย่บริการห่วยนะครับชอบบอกว่าไม่มีตังทอนนะฮะทอนลำบากอีกแซ่บบจ้าแซ่บจากแกร็บสะอาดสุภาพด้วยนะคะคุณหญิงนะฮะทำไมหญิงอะไรอะไรก็แกร็บนะมึงอะเรียกผู้ชายแม่ทุกวันทุกวันมันก็ต้องมีวันหนึ่งแหละนะฮะที่มึงได้ของดีบ้างแกร็บเนี่ยกูบอกได้เลยนะฮะว่าบางคนเนี่ยเป็นข้าราชการนะฮะเขามาขับแกร็บบางคนเนี่ยนะครับเป็นทหารเข้ามาขับแกร็บบางคนเป็นตำรวจเข้ามาขับแกร็บนะฮะบางคนเป็นหนุ่มออฟฟิศเข้ามาขับแกร็บนะมึงได้ผัวแน่ๆเลยกูบอกได้เลยนะฮะมึงใช้แกร็บเนี่ยอย่างหนึ่งที่มึงได้ความสบายใจนะฮะอิชนีที่ไม่มีผัวทั้งหลายมึงเรียกแกร็บแต่ละวันนี้นะฮะวันหนึ่งมึงได้ผัวแน่นอนมึงเชื่อกูนะฮะเพราะว่ามึงดูได้เลยว่ารถเขาสะอาดมึงจะดูได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนสะอาดหรือคนไม่สะอาดยังไงมึงดูจากรถเขานะฮะถ้าเกิดรถเขาสะอาดตัวเขาหอมนะฮะปากเขาคุยแล้วหอมมึงหมายมั่นปั้นมือเอาเป็นผัวเลยผูกกันยาวๆเลยเรียกแม่งทุกวันนะฮะ น่าถามเขาก่อนนะมีเมียหรือเปล่านะมึงนะฮะอย่าทำชั่วนะอย่าเป็นเมียน้อยนะขออย่าเห็นคนต่างชาติดีกว่าคนไทยด้วยกันนะครับ คนต่างชาติเขาจะดีกว่าคนไทยด้วยกันยังไง user ไม่มีใครดีกว่าใครนะฮะไม่ว่าต่างชาติหรือใดก็แล้วแต่ทุกอย่างมันคือการบริการจ้ะ นะฮะมันคือการบริการจะเป็นต่างชาติหรือไม่ต่างชาติมันเป็นสิทธิ์ของเราเราอยากใช้บริการอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้มาทำผิดกฎหมายในประเทศไทยเขาเปิดอย่างถูกต้องแล้วบริการเขาดีเราก็ใช้สินะฮะ เมียเขาดุนะครับมึงเข้าใจเลยเอ็มหลวงนะฮะมึงเข้าใจแต่ว่ามึงเคยจีบแล้วนะฮะพูดถูกนะครับคุณแม่บุญธรรมนะฮะ คุณอ๊อฟอะไรเนี่ยสมควรแล้วแท็กซี่ฝนตกก็บอกไม่ไปนะฮะบิ๊กบิ๊กว่าทุกครั้งส่งยากขึ้นแท็กซี่ ต้องถ่ายป้ายทะเบียนรถยี่ห้อนะฮะเพื่อป้องกันมันกลัวกันขนาดนั้นเลยนะฮะ